สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมา React MV ใหม่กันนะครับ เป็นมิวสิกวิดีโอซึ่งคนที่เกิดปี 90 ชาวยุค 90 ต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเพลงดังในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือเพลงจีนี่จ๋านะครับ ซึ่ง เขาเพิ่งได้ปล่อย MV ออกมา ก็เป็นความคาดหวังของคนในยุคนั้นนะครับ เพราะว่า อย่างผมอะ ยุคผมเนี่ยแหละ <laughs> เป็นคนที่คาดหวังเพราะว่า เพลงในยุคนั้นเป็นยุคที่ดังนะครับ แล้วก็ดังจนมาถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าค้างฟ้า การที่เขานำมารีเมคใหม่นำมา ทำใหม่เนี่ย ทำให้เราอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะครั้งที่แล้วทำออกมาดีมาก เป็นเพลงที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ ครั้งนี้จะเป็นยังไงในยุค 2021 นะครับ เดี๋ยวเราไป React พร้อมกัน โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลย ใส่คอนแทคเลนส์สีขาวเลยอะ <coughs> โอ้ ดูเป็นซอมบี้มากเลยนะครับ <laughs> ทุกคนจะมีท่า จะจำท่ากันได้นะครับ จำได้ประมาณเนี้ย
พันราตรีที่จีนี่ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีโอ้ยทำยังไง ใจละสิละสิจีนี่ต้องเป็นอย่างนี้ฉัน
โทนเสียงเปลี่ยนไปจาก original เลยนะครับ
โอ้เรามาซิงรีมาซิง song I hate come here อยู่แล้วไม่ต้องชวนเข้ามาก็มา Hey Romeo กับจูเลียตให้มามามาถ้าเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจะมีตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนะ นะ
กลายเป็นจินนี่ออกนอกโลกไปนิดนึงเนาะ MV ดูแปลกๆนิดนึง คือมันดูรู้ว่าตัดมาจากไอเนี่ยสกรีนสีเขียวอ่ะ
ที่เรานะคันเดียวมาคันนี้กันมา
แรปมาเลย
ออกจากตะเกียงเปิดหูเปิดตาฮัลลาลาเลฮัลเลบังกาจีนี่อยู่ไหนที่นี่นี่อังนี้คือพี่ไปบ้างมาซีข้างนากีวีวันนากินี้ออกมาปาร์ตี้ทำให้อยู่บ้านออกมายังคะเดี๋ยวต้องให้อธิษฐาน
เมลี่
ทำอะไรยังฮะ ทำอะไรยัง ทำอะไรยัง เราจะออกมาหรือยัง
อ๋อเราจะออกมาหรือยัง
ใครมารอมารอพวกเราแค่อยากจะขอได้เจอเธอมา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  นานนะสักทีได้เจอกันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า ยังไม่ออกมานานฉันจะทุบทุบทุบตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
เรารู้สึกว่าทำไมท่อนฮุกมัน drop อ่ะมัน drop ลงไปมันไม่สนุกอ่ะ
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา ที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา
อืม
ที่นี่นะจ้ามานะ
ขึ้นมาเป็นจีนี่ตัวใหญ่เลยนะครับเป็นยักษ์แล้ว แต่ดูตัดต่อลอยๆนะ โอ้ ช่วงนี้พยายามเอาดนตรีของทางฝั่งประมาณอินเดียมาลงนะครับแต่มัน ไม่สนุกอะ คือจบเลยเหรอ ตึง ตายเลย <laughs> ตายเลยตาขาว
นะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
อืม จ้าจีนี่จ๋าออกมา อืม โอเคจบแล้วนะครับ สำหรับส่วนตัวความรู้สึกแรกที่ออกมาจากใจจริงๆเลยคือไม่สนุก อย่าเพิ่งมาถล่มกันนะ <laughs> แต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวครับว่าไม่สนุกสำหรับคนที่เกิดในยุค 90 แล้วอยู่ใช้ชีวิตในยุค 90 แล้วรู้สึกว่า เราผ่านช่วงพีคของเพลงนี้มาแล้วอ่ะพอเอามาทำใหม่แล้วทำไมมันกลับไม่ดีขึ้น มันแย่ลง มันแย่ลงในหลายๆประเด็นนะครับอย่างแรกคือความมันของเพลงมันไม่มีเลย คือพอถึงท่อนฮุกอ่ะ ฮัลเลเลวังกาคือมันควรจะเป็นดีดหนักๆมันควรจะเป็นใส่เข้าไปเต็มๆอ่ะแต่มันกลายเป็นว่าดนตรีอ่ะดนตรีมัน drop ลงมาดนตรีมันแบบฮัลเลเลวังกามันกลายเป็นอย่างเงี้ย ฮัลเลเลวังกาอย่างเงี้ยมัน มันไม่สนุกอ่ะ มันกลายเป็นว่าท่อนฮุกไม่เป็นท่อนฮุก ท่อนฮุกดัน ไป ทำให้ทุกอย่างมันลดลง มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ท่อนฮุกแล้วอ่ะ แล้วพยายามจะใส่ sound ที่มันเป็น Indian อินเดียครับ ใส่เข้ามาเยอะมากเกินไปจนกลายเป็นว่า เสน่ห์ของความเป็นเพลงเดิม ซึ่งมันมีกลิ่นอายของความเป็นคือจินนี่อ่ะมันมีความกลิ่นอายของความเป็นภารตะอยู่แล้ว แล้วคุณจะพยายามยัดเยียดใส่เพิ่มขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะจนกลายเป็นว่า มันไม่มันไม่สนุกเลย แล้วตอนท้ายเนี่ย ที่คุณใส่เป็นทำนองเพลง Indian มายาวๆเลย แล้วก็อยู่ตึ้งจบ อ้าว จบเลยเหรอ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคุณจะเอามาใส่อ่ะ คุณเอามาแทรกตรงกลางเล็กๆน้อยๆแล้วก็ กลับมาท่อนฮุกใหม่ให้คนได้เต้นน่ะ ถามว่าเพลงเนี้ยสำหรับคนที่เคยผ่านเพลงนี้มาก่อนนะครับ เป็นคุณคุณจะลุกขึ้นเต้นไหมสำหรับผมผมไม่ลุกขึ้นเต้นนะ ผมรู้สึกว่าแบบ คือลุกขึ้นมาตอนแรกตอนที่ได้ยินเสียง intro เข้ามา เพราะเป็นเพลงที่เราชอบ เป็นเพลงที่เราโตมาด้วย แต่พอไปไปสักพักหนึ่งจะแบบกูนั่งละ กูนั่งละ แต่ข้อดีมันก็มีนะครับ ข้อดีก็คือมีการใส่แรปของแรปขึ้นมาอะไรเงี้ย มันทำให้ มีความเป็นสมัยใหม่ขึ้นมา แต่โดยรวมมันก็ยังไม่ค่อยไปด้วยกัน แล้วมิวสิกวิดีโอออกมามันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันดูเป็นแบบ ถ่ายที่สกรีนสีเขียวขนาดใหญ่แล้วตัดมา เป็น backdrop สีเขียวอะครับ green backdrop แล้วก็ตัดมาใส่ โดยเฉพาะภาพที่ว่า ห้าคนเต้นๆอยู่ แล้วก็แบบ ลอยอยู่เหนือฟ้า มีฉากเล็กๆน้อยๆเป็นอะไร Indian นะครับ มันเหมือนโดนตัดอย่างเงี้ย เหมือนงานตัดแปะ ขอโทษนะ มันเหมือนงานตัดแปะ นึกออกปะเหมือนเราถ้าสมัยก่อนเราทำรายงาน เราทำบอร์ดกิจกรรม ตัดรูปมาครับ แล้วก็ไปแปะบนบอร์ดอะ แล้วมันก็จะแบบมันเหมือนเด็ก สมมติว่าคนนั่งอยู่ก็เป็นคนนั่งแล้วก็ลอยๆอยู่อย่างนั้นนะอารมณ์นั้นน่ะเหมือนแบบ ตอนที่แก้มแบบอย่างเงี้ยเต้นออกมา เหมือนแก้มลอยอยู่ข้างบน แล้วก็แบบเต้นแล้วก็แบบอ้าวเราข้างล่างโล่งเหมือนตัดแปะเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วนะครับ ความประทับใจในเพลงนี้มิวสิกวิดีโอนี้ผมไม่ค่อยให้ ไม่บอกคะแนนละกัน แต่ว่า ไม่ค่อยโอเค มันดีไม่เท่าอันเก่า อันเก่าสนุกกว่าเยอะ เป็นเพลงที่เปิดขึ้นมาปุ๊บคนลุกขึ้นมาเต้นเลย แต่เพลงนี้ไม่ ผิดหวัง โดยความคิดเห็นส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวคือผิดหวังนะครับ กับเพลงที่รีเมคแล้วไม่รอด โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เรียนรู้กันต่อไปว่า กระแสมันก็อาจจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบก็ได้ อาจจะเป็นผมอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยก็ได้ที่ไม่ชอบ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นครับ แต่ว่า ก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นที่ อยากจะบอกว่าแบบ เราเสียดายเพลงที่เราเคยรักอะ่ะ มันไม่ดีที่ทำมาทำใหม่แล้วดันไม่ดี มันแทนที่จะปลุกกระแสกลับขึ้นมาใหม่สำหรับเพลงนี้นะครับ ก็เป็นการบ้านสำหรับเขาละกันว่าถ้าจะทำใหม่ต้องทำให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ทำให้ติดหูทำให้ รู้สึกสนุกได้มากกว่าเดิม สำหรับ อันนี้ก็ปล่อยผ่านคงไม่ได้ดูซ้ำคงไม่ได้ อะไรอีกเพราะไม่ได้ติดใจอะไรแล้วครับ คือไม่ได้ชอบเนาะ โอเค ถ้ามันมีเพลงอะไร เด่นๆ ปังๆ เดี๋ยวเรามานั่ง React กันอีกแล้วกันนะครับสำหรับ MV เพลงจีนี่จ๋า2021 นี้ก็จบ เพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันครั้งหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับวงการเพลงไทย วันนี้สวัสดีก่อนครับ บ๊ายบาย